สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง s m i ย e Gaming นะครับวันนี้กลับมาค้างกับเกม World of t a n k บิดกันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันกับการรีวิวเจ้า FV 2 1 5 b ที่ไม่มี183นะครับ <laughs> เป็น FV 2 1 5 b นะครับคันนี้เป็น Heavy Tank จากประเทศอังกฤษนะครับเทียนะ โอเคเราไม่พูดพร่ำ์ทำเพลงกันมากเราไปดูสเตตัสของเจ้ารถถังคันนี้กันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับมี HD อยู่ที่2,562นะครับมีก่อตัวถังด้านหน้าอยู่ที่140ด้านข้าง106แล้วก็ด้านหลัง79ครับมีก่อป้อมปืนอยู่ที่ด้านหน้า264ด้านข้าง158แล้วก็ด้านหลัง105นั่นเองนะครับมีระยะกันมองอยู่ที่276.4เมตรนะครับค่าพาง ขณะอยู่นี่อยู่ที่22กําลังแลนอ,อยู่ที่18แล้วก็เมื่อทาการยิงจะเหลืออยู่4นะครับมีความเสียหายเฉลี่ยต่อนาทีอยู่ที่3,166ดาเมจมีเวลาบรรจุต่อน,นัทอยู่ที่7.58วินาทีนะครับมีอัตราการเจาะเกาะเฉลี่ยครับลูกธรรมดาฮะอยู่ที่259ลูกทอง326แล้วก็ลูกเฮดอีอยู่ที่170นั่นเองนะครับดาเมจเฉลี่ยครับลูก AP อยู่ที่400ลูก APCR อยู่ที่ 340แล้วก็ลูกเห็ดอยู่ที่515ครับมีระยะเวลาการเล็งคันนี้ที่น้อยมากๆ2.7วิเท่านั้นนะครับการกระจากก 0, 100, ยกระสุนร้อยอยู่ที่0.303นี่ก็น้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีมุมเงยครับ15องศามุมกดลบเนั่นเองนะครับความเร็วสูงสุด40ครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่31อัตราการอัตราส่วนพลังงานต่อน้ำหนักอยู่ที่15.3แรงมาต่อตันคันนี้มีน้ำหนักอยู่ที่69.96ตันนะครับ มีอัตราการหมุนป้อมปืนอยู่ที่23.99องศาต่อวินาทีอัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่39.29องศาต่อวินาทีนะครับคันนี้มีกําลังเครื่องอยู่อยู่ที่1,071แรงม้านั่นเองเราไปดูในส่วนของท่านยุทธปัจจัยกันครับใส่เป็นเซตนี้เซตเดิมนะครับยุทธพัณฑ์ผมใส่เป็นเพิ่มเลือด2อันแล้วก็น้ํำชาถ้วยใหญ่นะครับกสุลครับลูก AP พกไป21นัดครับลูกทองพกไป12นัดครับแล้วก็เฮดอี12นัดครับ จุดเด่นของรถถังคันนี้อีกหนึ่งอย่างนอกจากเรื่องปืนแม่นนะครับคือคุณดูการเจาะเกราะของลูกเฮดี e มันฮะลูกเฮดอี e มันเจาะเกราะเยอะมากๆนี่คือสาเหตุที่ผมเอาลูกเฮดอี e ไป12นัดนะครับมาดูในส่วนของอุปกรณ์ครับอย่างที่บอกว่ารถมันปืนแม่นขนาดนี้เราก็ต้องเสริมความแม่นให้มันหน่อยนะครับคือตัวลงเลง็งเร็ว2ออันเครื่องบรรจุกระสุนนะครับระบบป้องกันแล้วก็เกราะรุ่นปร,ปนรับปรุงฮะ เล่นกำลับบงเครื่องยนต์ครับแล้วก็ชุดกล้องรุ่นปรับปรุงนั่นเองส่วน2ช่องนี้เหมือน1นึ่ปอรสเลยไม่ได้ใส่แต่ก็ไม่มีผลต่อการเล่นมากมายนะครับวันนี้มีรีเพลย์มาให้ดู2เกมด้วยกันนะครับไปดูกันเลยฮะเขามาอยู่กันในเกมแรกนะครับอยู่กันในด่านทานน้ําตกนั่นเองนะครับตานนี้เป็นหมวกชิงทงเหมือนเดิมนะครับมีเฮวิแพนกันฝั่งเรา3ครับฝั่งเขา4นะแล้วก็ MTLT เขามีนะครับอย่างละหนึ่งของเราเป็น MT 2คันนะฮะแล้วก็รถที่คาดสอคันนั่นเองครับมาถึงผมก็มาเล่นในทางขวานะครับลายควิแทงเนี่ยในโดดนั่นเองนะก็จะมาชอบแปะบ้านตรงนี้แล้วก็หาปุ่มยิงไปเรื่อยๆนครับสปอตเจอครับเอเพลสี่หกยิงไม่เข้าครับแล้วเพื่อนยิงสามปไปองร้มามเป็นไปห้าร้โดนยิงมา400แต่บล็อกได้ครับเห็นข้างๆกดลูกทอไปส้าได้เป็นบล็อกไมอีกแปดได้ไหม ออกกันตึงๆเลยนะเพื่อนยิงอีกสามี่ติบเขายกปืนขึ้นไม่คืนอะไรเขาโยนหรือว่าเพื่อนก็ยิงๆไม่เข้ากันหลายคันยิงก็งไปสามร้อยห้าสมเมรรลสองอแล้วเพื่อนป M M C <c oughs> ิดาเมจไปเอเมกเสี่ิดเมจไปครับหคันบล็อกไปตอนนี้8ปดดาเมจเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับทนเมเปิลเป็นเจ็ดาเมจคันนี้ปืนแม่นมากๆนะครับ T57 Heavy โผล่มา6 3รโอ้โหโอ้โหอหโอยิงก็ไปสามเก้าสิบสอดาเมจแล้วก็เลยหนึ่งพันแต่นี้นี่เพื่อนยิงกันกระหน่ำมากแล้วกีิบห้โดนเก็บไปจาก W ัวปืสั้นหนึ่งสามสองเรลี่ยร้อยครับ E57 Heavy แง้มอย่างนี้แง้มอย่างนี้ยิงก็ไปสามร้อยสี่สิบเจ็ดดาเมจได้ตีนะครับขาดด้วยนะใช่ไหมขาดหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเป็นสีแดงเหมือนจะขาดแต่เขากดซ่อมมาแล้วนะทุกคน ครับดีิงห้าร้อยแปดิบเื่เหลือห้าอยห้าเท่านั้นเพื่อนเรารเ 1, e 4, รรครับสามร้าสิบห้าดาเมจลีหนึ่งหึงศูนย์รับไปตัวนี้สกรอ์ที่สต่อหนึ่งครับฝั่งมเดียมแทงนี่ยีห้าสิบเอมกำลังโดนลุมกระทื่อยู่นะฝังนึ่งตรงนั้นฝั่นงนี้ก็เช่นกันนะเช่นกันครับนีไลโนเซอร์เต้นะนะรนับเบิลย้าส้าไป418ร้ดดเบจ ลอยแล้วเพื่อนยิงีอหนึ่นัดแต่ไม่เข้านะเขาเรามาตั้งแามร้อยเก้า้อยเหข้างหส่วนไปสามร้อดสบาข้างหน้ามีเอ็มเอบวีอยนี้หัดตัวนันอ่างนี้โอ้โหสามร้อนีเข้ามากดลุกีดีเดดาเมครับยิงตัวเ้าไปกดอริาลีสู้นะครับไหโนเซอร์้ชนเข้ามาแล้วเขายิงกัมาสามร้อย้ส่วนก็ไปสี่มดาเมกดลุกีดีสองขาจวยิงได้ ได้แต่ส้าเป็นไม่ได้ขนลูกีส่วนกับไป450ดาเมจเพื่อนยิงมาแล้วเราบล็อกได้420เอม50ปีเพื่ออรามา4 1 2สอดาเมจเพื่อนยิงกันไปต้องไม่โดนดาเมจ240ศู4ยเอม50ปีเพื่อเรามาอีก303ดาเมจตรงนี้เราแทง้เราบล็อกเรือไฟมากับเหลือเราแต่เราเหพเราโดนยิงเราบล็อกได้8 0ส่วนไอพี 50m ไปอีก่เราไปปิดดาเมจไฟเหล45 5หลบอยู่ เอ็มเอ็กซ์ 50b โดนเก็บไปเรียบร้อยแล้วจากเพื่อนเรานะครับรยิงไบรทดิชชั่นไปเมื่อกี้ไม่น่าจะโดนหรอกนะครับทำดาเมันเป็น4,201ดาเมจแล้วตอนนี้คืนค่าบอกว่าบล็อกดาเมจนเป็น1,100ดัมเมอร์เลยนะครับข้างหน้ากีวิ่ง15ครับสปอตเจอแล้วเรียบร้อยกดลูกเฮดกีมายิงหล่อมหลอมไปครับ500 47ดัมเมอร์เข้าไปแล้วเพื่อนปิด The เอ่อออะไร WZ 132ไปนะครับ ATB1 ก15ตรงนี้เนีอยู่แล้วโดน ATB1 เก็บไปเช่นกันเกมแรกจบไปนะฮะ จบกันไปนแล้วกับเกมที่1น,นะครับได้ความชีช่ชาญพลรถถังอันดับหนึ่งมากับดาเมจ4,748ดาเมจบล็อกดาเมจไป2,380คิวไป2คิวเลยนะครับได้ครับประสบการณ์ดิบๆมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่แต้มแรงเพิ่มมา33ปยิงไปทั้งหมดนะครับ15นัดเข้าเป้า13จาะก,กราะ2 2โดนยิงมา10แล้วก็น่าจะบล็อกที่ทำความเสียหาย4,748ครับแอซิดไป406ดาเมจ มาดูทีส่วนของเงินครับได้เงินมาทั้งหมด48,310นะครับแล้วก็รางวัลความเชี่ยวชาญอีก30,000นะครับเติมก็8,000ครับตัวยุทธปัจจปัยจ12,600ตัวยุทภัณฑ์15,260เหลือตั้งมาใช้42,990ครับเขามาอยู่กันในเกมที่2ของเรานะครับอยู่กันในด่านเขตแดนทางทะเลนั่นเองนะครับตานี้เป็นห้องเทียสิบที่มีเทียเก้าด้วยมันก็ต้องเป็นห้องเทียสิบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเป็นเทียสิบนะครับจะมีเทียเก้าเข้ามาแจมกันด้วยนะครับฝั่งละสองค มีให้ไวทแทงกันฝั่งละ3คันครับมีเดียมแทง2คันครับแล้วก็ทางเรามีพิฆาต1คันนะครับเขามี2คันแล้วก็เรามีเอลทีเพิ่มมา1คันนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็วิ่งมาเล่นทางลายทางซ้ายนะครับทางนี้ที่รถทางหนเขาชอบมานะมันก็มีเนินมีอะไรให้เราพอบังติดตัวรถแล้วก็โผล่ไปแตะหัวเล่นได้อยู่นะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับตอนนี้ไม่ได้ใส่สกินมาด้วยตอนนั้นเพิ่งได้รถมาใหม่ๆครับ ได้มาแต่ว่าผมเคยมีประสบการณ์การเล่นคันนี้แล้วไงเออก็เลยเล่นได้ดีนะครับดีไหมไม่แน่ใจดีแหละ <laughs> สปารตเจอ IS-8 ครับแต่ผมคิดว่าข้างบนนั้นน่าจะมีตัวอยู่แน่นอนนะครับลากสังอรมันบอกนะก็ไม่รู้ว่ามีไหมนะครับแต่ก็ ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะเพราะว่าอย่างนี้รู้ๆกันทีดีเขาชอบไปซุ่มกันตรงนน้นนะเนาะแต่ว่าสปอร์ตยาร์ไทเกอร์ม่ได้แล้วหนึ่งคันตรงนี้ตอนที่หายอยู่จะเป็นกีฬสิบห้าแล้วเพื่อนดันเข้าไปแล้วแสดงว่าข้างบนมีครับรถถังพิฆาตหนึ่งคันนะหกสิบทีพียิงเข้าไปแต่ว่าเจาะเกราะไม่เข้าครับนี่แหละครับรถถังพิฆาตธรรมชาตินะหกสิบทีพีหันข้างแบบนี้สามร้อยแปดสิบเจ็ดดาเมจเจาะหัวไปแล้วเพื่อนยิงล้างแหกไปเอ็ 8, แแ 7, <c oughs> ดแปดล้างแหกไปแล้ววีเคเจ็ดสองศูนย์หนึ่งกดเอแปดล้างแห ข้างหน้าครับแบตแชท25ทีโดนยิงเข้าไป1,325ร้หดาเมจขู่รวมๆดาเมจกั้าไปกิล15อยู่ตรงนู้นนะสปอตเจอเรียบร้อย 60TP รถถังพิฆาตของเรากำลังรีโหลดอยู่นะตอนนี้แบตแชท25หทีหนีต้องหนีก่อนนะเพราะว่าโดนยิงมาจุกเหลือเกินตรงนี้กิล15ครับสปอตเจอไม่ได้กดเป็นลูกเฮตีน,นนะส่วนไป426ดาเมจเขายิงเรามาแล,แล้วก็ยิงไม่โดนนะ ื่อกี้สับป็นลูกเฮดกีไม่ทันนะครับแต่ไม่เป็นไรดารเมจเราได้เยอะเหมือนกันยิงยิงไปก่อนนะครับตรงนี้เราถาังพิฆาต60ส p เราปิดดาเมจไปให้แต่ว่ายิงโดนตีตะขาบขาดนะครับยิงไม่เข้านานเมื่อกี้ยิงเข้าแหละแต่ว่าเขาไม่ตายนะเอ็มเอ๕๐ร้อยยี่สิบครับสามร้อยเป็นสองยิงไปเพื่อยิงไปอีกสองร้อยสี่สามร้อยเายิงเพื่อนเรามาสามร้อยยิงสิบหกเราปิดดาเมจเพื่อนเราไปตอนนี้ E ห้าสิบ M ชอน W สี่ Arbenter four ตายไปด้วยเหมือนกันแล้วข้างหน้าเจอ M48 p a t t แ r n พตนชนไปนิดนึงแต่ว่าไม่มีดาเมจล้วปิดาดาเมจเอ็มเอกไปยิงตูดไป3 8ดด1ดาเมจเพื่นอนยิงเข้าไปติดไฟอี่ร8 0เลือดเขาเหลือ380ดเท่าน,นั้นหันตัวไปยัดอีร้อยิงเมาติดไฟแล้วเราปิดดาเมจไปก็้อดดาเมจเอ็มีแพตรนยัดอีร้อยตรงนี้หนึ 1, 1่ 1, ยิงเพงลิดลเข้ามายิงหัวแล้วกัน380ดาเมจนะดาเมจคงที่เลย3 8 0 3 8อ380นซอย้อนตอนนี้สกอร์เราอยู่ 3, ต่อ3เท่านั ตัดดี่คะครับเตเข้าเพจล่างครับ415ดาเมจบล็อกไว้800ดาเมจต,ตอนนี้เพื่อนกำลังอ,อ้อมอยู่ TVP ครับเขาโผล่มาอย่ e ั 1, นมี TVP มีหนึ่ง381ดาเมจแล้วสองนะ297ดาเมจแล้วปิดดาเมจไป406ดาเมจข้างหลัง E 50m เข้ามายิง TVP เราตรงนี้เราเหียบร้อยชน TVP เราตายไปแล้วยิงสวนเข้าไป300ดาเมจต,ตอนนี้สกอร์อยู่ที่2ต่อ1ครับ E 50เกมกับ E 1 5แล้วเราบล็อกมา340แล้วยิงสวนกลับเข้าไป404ดาเมจ ตรงนี้ครับทำมุมครับทำมุมครับทำแองเกิลทำเซนสกเกตทำอะไรทำทโกย่างยิงกันไปแร้3เายิงมา281ทาได้เปล4,290บล็อกไป1,140ตรงนี้กำลังจะรีโหลดบล็อกอีก340แล้วปิดอนม่ไป258ตอนนี้เหลือ11กับ15แล้วครับแมพูดไม่ทันลิ้นพันกันเลยตีเฉีย แล้วไ,ไปไป4,548แล้วตอนนี้เพื่อนบอกเออไม่ใช่ฝนลงข้ามบอกยิง15 AK เลยจริงหรือเปล่าตรงนี้ไม่จริงนะ<ส>กด AE ย <HE AD S 1> e ิงเข้าไป155แล้วเขายิงสวนกันมา673เฮ็ดอียิงติดปืนนะครับมันเลยดาเมจเบาหน่อยนะชนนะครับแล้วก็เฮ็ดียิงเข้าไป603ดาเมจ643ดาเมจบวกดาเมจการชนด้วยดันอย่างนี้ดันอย่างนี้เขาไม่มีมุมกิงเพื่ล้างเราเราบล็อกไป580แล้วยิงสวนกันไป226ดาเมจจากการชนนะครับ ทนเขาีิคกับ11ดาเมจเหดอีกนัดสุดท้ายรับปิดดาเมจไป250ดาเมจปิดไปตานี้นะครับเอ็มแตกไปแล้วก็ได้เหรียญ5คาลิเบอร์แล้วก็ย่อรดถดถังนะครับทำดาเมจไปทั้งหมด5,822ดาเมจบล็อกไป2 0 6 0ดาเมจคิวไปได้4คิวกันเลยเทีเดียวเชียวได้ครับประสบการณ์แบบไม่มีตัวคูณนะครับทั้งหมด1,598 ตานี้นะครับยิงไปทั้งหมด20นัดเข้าเป้า19จาะเกราะ17นะครับโดนยิงมา7แล้วก็โดนยิงเข้ามา4นั่นเองนะครับกับดาเมจ5 8 2 2แอซซิสต์0น,นะครับเงินครับได้เ,เงินมาทั้งหมด33,130ครับค่าเหรียญรางวัล190,000นะครับเติมยูโรป,ปัจจัย12,600เติมยูโรพัน15,260แล้วก็เหลือตังค์ว้ใช้195,810นั่นเองครับเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้ารถถังหนะัก จากประเทศอังกฤษคันนี้ FV 215B นะครับบอกเลยว่าเป็นรถที่ปืนแมนมากนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปเล่นสไนเปอร์นะครับเพราะถ้ายิง300เมตร400เมตร่ะมันก็เบี้ยวอะไรอยู่ดีนะครับถึงแม้เป้ามันจะเล็กแต่มันก็กระสุนมันก็จะเหินบ้างลงดินบ้างนะครับเออก็ไม่แนะนำให้เอารถถังหนักไปเล่นเป็น รถถังพิฆาตนะครับแบบ60 TP อันนั้นมันไม่เอาไม่เอานะครับไม่ดีนะครับเป็นรถถังที่ปืนแม่นนะครับแล้วก็ลูกเ e เนี่ยเจาะเกราะเยอะนะฮะทำให้ยิงนัดหนึ่งเนี่ยโอ้โหโคตรสะใจยิงนัดหนึ่งดาเมจเฮดอี500 600นะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเจาะเกราะเยอะขนาดนี้บางทีรถถังหนักรถถังหนักด้วยกันเองนะครับแค่หันข้างหันป๊อมปืนหรือว่าหันหลังอ่ะมันยิงเข้านะครับ เออเป็นรถที่เล่นลูกเฮดี e สนุกมากคันนึงนะครับแต่ว่าในคลิปก็ไม่ค่อยได้เห็นใช้ให้ดูสักเท่าไหร่นะเพราะว่าสถานการณ์มันบีบังคับให <c oughs> <c oughs> ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสให้ใช้แต่ว่าถ้ามีโอกาสให้ใช้นะครับลองไปเล่นกันดูถ้าเจออ e ีร้อยหันข้างหรือว่ารถอะไรก็ได้ที่มันหันข้างหันหลังให้เราอะ่ะกดลูกเฮดี e ยัดไปโอ้โห แรงมากแรงสะใจมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่เล่นสนุกแต่ว่าไม่แนะนำให้ไปอยู่แนวหน้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันโดนยิงง่ายนะครับเพราะว่าจุดอ่อนมันค่อนข้างใหญ่นะครับข้างหน้าในทั้งเพจล่างเพจบนเพจบนเนี่ยลูกทองเข้าด้วยนะครับก็ต้องปิดเพจบนให้มิดนะครับทำมุมเอียงให้ดีนะครับถึงแบบนั้นแก้มก็มีโอกาสยิงเข้า ป้อมผูกการก็มีโอกาสยิงเข้านะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนําให้ไปเล่นแล้วนถ้าเท่าไหร่นะครับก็อยู่ห่างๆสักหน่อยให้เพื่อนนาสักคันสองคันอะไรประมาณนี้เราคอยซ้อนเพื่อนนะครับก็โอเคอยู่เหมือนกันอ่าเรื่องหาตังค์ไม่ต้องไปพูดถึงมันเพราะมันเป็นรถในสายวิจัยรถในสายวิจัยไม่ได้ถูกสร้างาเพื่อหาตังค์นะครับรถเทียสิบในสายวิจัยเล่นยังไงก็ลบนะครับถ้าจะเล่นเทียสิบมันต้องลบนะถ้าไม่อยากลบก็ยิงให้ได้เยอะๆนะครับหรือว่าได้เหรียญรางวัลอะไรต่างๆนะครับก็ คนจะเล่นเทีต้องทําใจต้องเตรียมตังค์ไวรอเป็นเรื่องปกติของรถเทียสิที่ไม่ใช่รถพรีเมียม,มนะครับก็โอเคโดยรวมมีประมาณเท่านี้นะครับก็สําหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับ c r i b e ให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ